หนูจะไปไหนเหรอ อันนี้ก็ บรรยากาศอีกโซนหนึ่งนะคะเป็นบรรยากาศ อีก ยามเช้าค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็น เส้นทางพาเด็กๆไปเดินนะคะ เขาจะนำหน้าไปละ <coughs> รู้นะคะ เชอะแฉะนี่ก็ไม่ได้สนเลยว่าจะเปื้อนไหมนะคะ ไปอยากไปเที่ยวนะ ไปเที่ยว อากาศดีจังเลยค่ะ ชอบมา ดูต้นไผ่นะคะ ไผ่กอนี้สวย <coughs> สวยมากเลย บรรยากาศเขียว เอาบรรยากาศ ธรรมชาติมาฝากเพื่อนๆนะคะ ไผ่เขียวขจีมากเลยนะคะ ก็พาเด็กๆมา เดินเล่นนะคะ มาผ่อนคลาย หลังจากที่ไม่ได้พาเขามานานมากนะคะ หนูเพิ่งมาถึงเหรอ รออยู่ปะ ไป พี่ๆเข้าไปละ เจ้าตัวน้อยนี่เพิ่งมาถึงนะคะ มาจากบ้าน มาช้ากว่าเพื่อน อุ้ยอ้ายนะคะ ตัวอ้วน การเคลื่อนไหวก็ช้า นี่แหละค่ะ ทำไมถึงได้มอมแมม เพราะว่า ไม่ค่อยได้เลี้ยงอยู่บ้าน แล้วก็ไม่ได้ให้เข้าบ้านนะคะ เด็กๆที่บ้านจะอยู่ บริเวณรอบๆบ้าน แต่ว่าไม่ให้เข้าบ้านนะคะ ยกเว้นแบบ จะเป็นจริงๆนะคะ แอบเอาเข้าไปเล่นนิดนึง แล้วก็รีบเอาออกมานะคะ <coughs> อันนี้ก็เป็นโซน ทางไปคลองนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะเพื่อนๆ <coughs> อาจจะยังไม่ <coughs> หาย 100% นะคะ แต่ก็ <coughs> เสียงเริ่มมา ทำได้แค่มาเดินแถวๆบริเวณบ้านหน้าบ้านนะคะ ยังไปไหนไกลไม่ได้ เช้านี้เพื่อนๆหลายคนคงไป เที่ยวนะคะ เป็นวัน หยุดด้วยนะคะ ก็คงไปพักผ่อนกันเนาะ มีเสียงไก่ด้วยนะคะ ที่นี่บรรยากาศดีค่ะ <coughs> มีผีเสื้อด้วยนะคะ เสียงไก่ขันยามเช้านะคะ อันนี้เป็นต้นขนุนนะคะเพื่อนๆต้นขนุน อันนี้ก็เป็นต้นหวาย อันนี้เป็นมะขามป้อมนะคะ มะขามป้อม พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศยามเช้านะคะ เอาบรรยากาศดีๆมาฝาก มีแดดอ่อนๆด้วยค่ะวันนี้ <coughs> ตรงนี้จะเป็นคลองนะคะ ตรงนี้เป็นคลองแล้วก็มีถนนริมคลองด้วย น้องอ่ะ น้องไปไหน จายไม่มา เช้าๆอย่าลืมออกมารับ แสงแดดอ่อนๆนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติมันยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ เดี๋ยววันหน้าจะเอาบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ขอให้วันนี้เป็นวัน ที่พิเศษสุด ของเพื่อนๆอีกวันหนึ่งนะคะ ใช้ชีวิตให้มีความสุขกันนะคะ ส่วนทางนี้ก็เดี๋ยวพาเด็กๆกลับบ้านก่อนนะคะ <coughs> ไปหาจิบน้ำอุ่นก่อน เจ้าตัวนี้ก็เริ่มเหนื่อยละ เดินแค่นี้ก็เสียงหายใจแรงมาก ขอให้มีความสุขกันทุกคนนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ